ยาสีฟันเดนติคอน Q10 สูตรเกลือไม้ไผ่
สามแม่ครัวอยู่คู่ครัวไทย
สารสกัดเมล็ดลำไยลองกระดอย เอาละครับช่วงนี้เรามาพูดคุยนะครับกับแบงค์ซีเควนนะหลังจากที่เขารอดตายปาฏิหาริย์ราวปาฏิหาริย์เลยดีกว่า
ครับ
รถพังยับแต่เจ้าตัวไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมคือหลายคนสงสัยว่าเขารอดมาได้ยังไง
อืม ใช่
นะครับเรามาคุยกับเขากันเลยดีกว่า คุณสงสัยใช่ไหมว่าเขาห้อยอะไรหรือเปล่า
ผมสงสัยมากใช่คือเล่าเรื่องราวในวันนั้นให้ฟังก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ครับผม
อ่า
ก็คือวันนั้นไปทานข้าวกับเพื่อนครับแล้วก็กำลังจะขับรถไปส่งเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีรถ
ครับ
เราก็อาสาไปส่ง
ครับ
แล้วพอถึงสี่แยกปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่เลนขวาสุดครับเพื่อที่จะเลี้ยวขวา แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา
อ่า
แล้วก็ดูเห็นว่าสัญญาณไฟเขียวมาละ ฮะแล้วก็เลี้ยวขวาครับพอ
อืม
ครับ
เลี้ยวไปสักพักหนึ่งปุ๊บแท็กซี่ก็พุ่งเข้ามาชนเราอย่างค่อนข้างจะแรงมากครับ
อืม
แรงแบบ รถกระเด็นไปประมาณ มากกว่า5 เมตรขึ้นไปได้ครับ
เออ
โอ้โห
5 เมตรขึ้นไปได้
แล้วถามจริงนะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์รถชนเนี่ย
ครับ
ได้มีช่วงหลังๆแล้วทำบุญหรือว่าห้อยพระอะไรไหม
ไม่มีเลยครับเพราะว่า
เหรอ
ดูภาพสิ
ไม่
เออ
ผมงงมาก มันยับทั้งคันเลยนะ
อืม
ก็ยับครับเพราะว่าตอนชนนี่คือมึนนะครับถามให้คิดเลขยังคิดไม่ได้ครับเพราะว่าขนาดตัวผมเองเนี่ยคือยืนยังยืนไม่ไหวนะครับคือหน้ามืดจะวูบทรุดตลอดเวลาครับ
โอ้
รถอะไรนะครับเนี่ย
โตโยต้าติดครับ
เออติสแล้วก็คือเดี๋ยวก่อนมันแต่ไม่ได้คว่ำ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้คว่ำครับ
แต่ว่าบุบที่เรียกว่ายับเลยไหม
ก็ต้องเรียกว่าพังเลยดีกว่าครับ
เออ
พังไปเลยอย่างนี้ต้อง
ห้อยเข็มขัดไหมห้อยเอ้ยคาดเข็มขัดไหม
ห้อยอะไรกับคาดได้คาดเดียว
<laughs> คาดเบลต์อ่ะ
คือปกติเป็นคนคาด belt ครับแต่วันนั้นคือจากร้านอาหารถึงบ้านเพื่อนเนี่ยมันใกล้ๆก็เลย
ครับ
อ่า
แบบชิลๆตอนกลางคืนนะมันฝนตกเงี้ยครับไม่ได้คิดว่าไม่ได้เมาด้วยครับแล้วก็ไม่ได้ขับเร็วแต่อย่างใด
เออ ครับ อันนี้เป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายที่ไปส่งที่บ้านนะ
ก็เลยไม่ได้คาด เพื่อนผู้หญิงครับเพื่อนผู้หญิง
อ่า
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 แอนแอ
เป็นผู้หญิง
น
แล้วมันก็เรื่องของเขาอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์เหรอหรือยังไง
เออใช่ผมก็ <laughs> โอเคโอเคไม่ติดครับ
แจ็คไม่มีเพื่อนผู้หญิงเหรอครับ
ไม่มีครับผม
อ๋อเหรอครับอ๋อ
มันเลยเป็นอย่างนี้ไงครับน่าเก็บกดไหมนะฮะ นี่ก่อนนะตกลงเขาอยู่บนรถกับคุณด้วย
อยู่ครับเพื่อนเพื่อนผมตอนแรกลงมาเดินไม่ได้ครับคือต้องนั่งเฉยๆ
อ่านเล่าเลยแล้วพอชน
โอ้โห
แล้วคือปวดขามากแล้วก็ไปโรงพยาบาลคือหมอบอกว่าไม่เจออะไรแต่วันรุ่งขึ้นเนี่ยพอไปเอ็กซเรย์ทีปุ๊บกระดูกเชิงกรานร้าว
ครับ โอ้
โอ้โห
หมอก็เลยให้ที่บล็อกคอมาด้วยเพราะว่าเห็นเขาบ่นปวดคอ
เพื่อนของคุณใช่ไหม
ครับแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วอาการ
แต่
อ่า
ดีขึ้น
ตัวคุณเองล่ะวินาทีโดนชนตอนนั้นเนี่ยเบลอยอมแล้วว่ามึนนะ
เออ
มึนครับคิดอะไรคิดไม่ออกครับคือมึนมากแล้วก็เราจำได้ว่า
เออ
เจ็บแค่3ช่วง3 ที่ก็คือตรงหัวไหล่ด้านขวาแล้วก็ซี่โครงด้านซ้าย
ครับ ครับ
อือ
ครับ
ครับแล้วก็ด้านช่วงท้องด้านล่างด้าน
หือ
ครับ
ซ้ายครับแต่คือไปตรวจแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยอาการที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเหมือน ทุกคนอาจจะเป็นแบบนี้ครับตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือจะบาดเจ็บน้อยจะคิดว่าไม่เป็นอะไร
อ่า
ครับ
แต่พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บอาบน้ำปุ๊บโอ้ยหัวเราโนนี่
อืมอืม
แล้วสักพักโอ้ยคอเราเคล็ดนี่อะไรอย่างเงี้ยหลังเราแบบยอกนี่อะไรเงี้ยคือเราอาการบาดเจ็บเนี่ยมันจะค่อยๆมาที่หลัง
ครับ อืม
อันนี้คือเตือนทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครคือถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่างน้อยเราไปเช็คให้มันเรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วก็ไปเช็คแต่อาการตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยคือแผลเนี่ยตอนนี้ในช่องท้องเนี่ยคือที่ ด้านนอกครับก็เริ่มตกสะเก็ดแล้วแต่ตอนนี้มีปัญหาคือเหมือนกับว่าเวลาเรากินข้าวเราจะปวดท้อง
ครับ ครับ
คือพอกินข้าวปวดท้องก็เลยรอดูอาการอีกสักวันสองวันถ้า
เดี๋ยวแล้วไม่ไปปรึกษาคุณหมอ
เออ
ก็คือเคยไปอัลตราซาวน์ในช่องท้องมาแล้วหมอบอกว่าไม่มีเลือดออกภายในช่องท้อง
ครับ
ครับ
เราก็ยังไม่มีอะไรแต่พอกลับมาตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเรากินข้าวเราปวดท้อง
กินข้าวแล้วปวดท้องนี่ไม่ธรรมดานะ
เออมันน่าจะหนักภายในข้างในอ่ะพี่
ก็เลย ใช่ครับจริงๆเมื่อคืนปวดท้องนอนไม่ได้เลยครับคือหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆ
โอ้โห
อุ้ยแบงค์อันนี้มันไม่ปกติแล้วนะ
แต่ว่า
เออ
แต่ก็เลยรอดูอาการวันนี้กับพรุ่งนี้ครับถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวคงต้องเข้าไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ผมขอร้องละไปตรวจเถอะนะ ได้ป่ะ
<laughs> ได้ได้
เสียดายหน้าตาไม่หน้าตาเขาหล่อถูกครับเออ
ได้ ได้ ได้ครับได้ครับได้
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนแต่ตอนที่รถชนเนี่ยทุกคนเห็นข่าวแล้วตกใจไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยพระก็ไม่ได้ห้อย
ครับ อืม ใช่
ไม่ได้ให้
ใช่ไหมครับยันก็ไม่ได้สัก
ใช่ครับผม
อะไรที่มันไสยศาสตร์นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยทั้งสิ้น
เกลื่อนทั้งหลังเลยเรา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีสัก
คือ ชนจนกระทั่งแบบดึงกุญแจรถออกมาไม่ได้ครับดูกุญแจรถมันบิดไปเลยครับ
อุ้ย
คือพวงมาลัยเครื่องเสียงอะไรลำโพงอะไรหมด
เออ ถามจริงตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองรอดไหมคิดว่ารอดไหมฮะ
คือตอนนั้นมึนๆตอนแรกคิดว่า ไม่น่า
เออ
เวลาที่ชนนี่คือมันปั้งปุ๊บมันเหมือนในโฆษณาเลยครับที่เวลาคนเกิดเหตุการณ์ปั้งปุ๊บแล้วมัน
มันนับเป็น
slow
วินาทีเป็นวินาทีเลยอ่ะ
motion
อืม
slow motion จริงๆครับคือของกระจัดกระจายลอยขึ้นมาแล้วคือ
นึกถึงหน้าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนึกถึงบ้านนึกถึงอะไร
อืมอืม
วินาทีสุดท้ายของชีวิตถ้ามันจะต้องเจอเนี่ยคนเรานึกถึงอะไร
ของแบงค์นะครับคือแบงค์นึกถึงทุกคนที่รู้จักแบงค์
เออ
คือเหมือนแบงค์นึกถึงรอยยิ้มเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
เออ
มัน
ในเสี้ยว 4-5 วินั่นเลยใช่ไหม
แวบขึ้นมาว่า
เออ
คนที่เขารู้จักเราอะไรเงี้ยคือมันแวบขึ้นมาแต่คือมันอาจจะไม่มีเวลามากเพราะตอนนั้นคือผมก็ต้อง
ครับ
concentrate กับการที่ประคับประคองรถให้มัน
อืม ครับ
ไม่พลิกคว่ำไม่อะไรเงี้ยครับคือทำอะไรมันต้องมีสติคือแม้
อ่า
คือ
กระทั่งโดนชนก็ยังต้องมีสติอยู่
ใช่
เขาโดนชนรถจะยับเนี่ยแต่ด้วยสรีระของเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้เขารอดได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คของเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นผมมั่นใจว่าผมต้องไปวัดวันต่อไปแน่นอน
อืมครับ ครับบอส อืม ใจเย็นครับบอสครับผม
โอ้โหนี่โชคดีมากนะโชคดีอันนี้
ผม ฮะ
โชคดีมาก
แซวเล่นๆแซวเล่น
ใช่ใช่ครับบอส
โชคดีมาก
โอ้โหมีอุทาหรณ์จากครั้งนี้ไหมครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนแบบระวังครับเวลาไปไหนตอนกลางคืนขับรถระมัดระวังแล้วฝนตกก็ยิ่งต้องขับช้า
ครับ
ยิ่งต้องขับช้ามากๆแล้วก็ไปไหนไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็คือ บางทีเราคิดว่ามีพระดีอะไรก็ตามแต่ว่า มีสติดีกว่าครับ
เอาเป็นว่าไปตรวจซะนะภายในข้างใน
มีสติ
อืม
แล้วพอหายปุ๊บเดี๋ยวพาไปกินชาบู
โอเคครับ
นะ
นี่พูดถึงชาบูนี่ดีที่เข้าเรื่องนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
นะฮะ ครับบอสครับผม
เขาว่าเรียกว่ากระแสการรับสมัครสุดยอดนักกินจุระดับประเทศเนี่ยนะครับในมหกรรมการแข่งกินชาบูชิ 2012 มีทั้งหมดจากชาบูชิ
เออ ครับผม ฮะ
5 สาขา 5 ภาคเนี่ยยังแรงไม่หยุดครับคุณผู้ชม
โอ้
อืม
ล่าสุดเนี่ยทางโออิชิเนี่ยได้ออกตามหาสุดยอดนักกินจุกันไปแล้วถึง 3 ภาคถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานที่ขอนแก่นภาคเหนือที่เชียงใหม่แล้วก็ภาคตะวันออกที่ชลบุรี
โอ้ ครับ
ตอนนี้ช้าไม่ได้ครับพี่น้องโดยเฉพาะภาคใต้นะฮะ
ฮะ ห้ามช้าเด็ดขาดครับ
มาสมัครแข่งขันกินจุกันได้แล้ววันนี้ที่ภาคใต้นะครับพบกันที่ชาบูชิสาขาสยามนครินทร์
ครับผม
หาดใหญ่ครับหาดใหญ่คุณผู้ชมสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ตามเบอร์โทรด้านล่างเนี่ยนะฮะหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่
ฮะ
shabushibuffet.com
ครับ
รีบๆหน่อยนะครับเพราะไม่แน่ฮะสุดยอดนักกินจุภาคใต้เนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้
ใช่ อย่าลืมนี่อย่าลืมนี่แน่
อืม
อย่าลืมนี้
ใช่ครับ
รีบไปสมัครด่วนนี่เขาไป
ตอนนั้นเห็นไปแข่งมา
แข่ง
ใช่ใช่
แล้วแบบดีเจบุโกะใช่ไหมครับ
เล่าให้เขาฟังเล่าให้เขาฟัง
โอ้สู้ไม่ได้ครับผมเพราะว่า
อ๋อสู้ไม่ได้
คุณฟุโกะแล้วก็ คุณชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขากินเก่งมาก ได้ใช่
อ๋อตอนเด็กผมก็กินเก่งเหมือนกันนะครับ
จริงป่ะ
เดี๋ยวไว้รักษาตัวแล้วเดี๋ยวว่างๆไปกินด้วยกันนะครับ
ได้โทรมา
แต่แบงค์ซีเรียสนะต้องไปเช็คกับหมอจริงๆนะขอร้องจริงๆพวกพี่ขอร้องจริง
อืม ครับผม
ได้ครับได้
นะ ต้องขอบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าหลายคนกำลังจับตามองอย่างมากกับข่าวการชกไฟ
อืม
หยุดโลกเลยระหว่างนักชกชาวฟิลิปปินส์ไม่รู้คุณได้ยินข่าวป่ะแมนนี่ปาเกียว
แมนนี่ปาเกียว
อ่าครับรู้จักครับ
และนักชกชื่อดังของไทยบัวขาวบัญชาเมฆ
ครับ
ซึ่งหลายคนกำลังสับสนว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จกันแน่แบงค์รู้
โอ้โห
อ่า
ป่ะเรื่องนี้
ไม่รู้ครับแต่ผมว่ายาก
ถูกต้อง
เพราะว่ามวยคนละสไตล์ด้วย
และ นี่ล่าสุดเราไปสืบมาเลยคนสนิทของบัวขาวออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนถ้าจะมี ขึ้นชกเนี่ยกับปาเกียวในวันที่ 21 ธันวาคมจริงนะฮะจะผิดพรบนักมวยเพราะบัวขาวมีคิวขึ้นชกไทยไฟท์ในวันที่
ครับ
16 ธันวา
อ๋อ
อ๋อ
ตามพรบนักมวยนักมวยจะต้องพัก 15 วันครับ
ครับ
ถึงจะสามารถขึ้นชกไฟท์อื่นได้
อ่า
อืม
ส่วนปาเกียวก็มีคิวขึ้นชกกับคู่ปรับเก่านะครับวานมานูเอลมาเกสในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
และอย่าง 90 ล้านใครจะหามา
อืมใครจะมาจ่ายปลาเกียวล่ะฮะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ถ้าสมมติปลาเกียวต่อยกับบัวขาวผมว่าปลาเกียวน่ะแขนแตกได้นะ
ค่าตัวแพงมาก
เหรอ
เพราะมวยปลาเกียวเขาเตะไงบัวขาวเขาไม่เตะไงก็เลยแบบว่ามันน่าจะต่างกันครับผม
เพราะบัว
มัน
เอ๊ะจริงๆมันกลับกันนะครับบัวขาวเตะครับ
เออ เออมัน อ่า
ใช่ครับปลาเกียวไม่เตะครับ
อ๋อเขาเบอร์ครับผม
เขาแจ็คเขาจะสับสนเป็นเรื่องปกติเขาอะไรนะครับ
ครับ
เขา
เขาเบอร์
เบอร์ครับผม
นะ
เออ
นี่แต่ว่า
ครับบอส
คู่ที่ไม่ต้องรอคือคู่วอดอกับบัวขาว
อ่าเร็วๆนี้
จริง
คุณผู้ชมวันอาทิตย์นี้เนี่ยเกิดมาคุยผมชกกับบัวขาว
จริงเหรอ บอสต่อยกับบัวขาวอ่ะ
เป็นตอนพิเศษนะครับผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์เต้สันพิรมภักดีนะทายาทบุญรอดบลูเบอรี่
โอ้ ครับ
นะครับต้องขอบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
ฮะ
จับกิจการเยอะมากเขาพาผมไปดู F1 แบบ Exclusive และขับเฟอร์กลางสิงคโปร์อ่ะ
โอ
โอ้
ผู้ชายคนนี้เท่เท่โคตรใช้คำนี้ดีกว่า
้
โอ้โห
นะฮะแล้วพอเวลาพูดคุยกับเขาแล้วเพิ่งรู้เลยว่าแนวคิดของตระกูลเขาภิรมย์ภักดีเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่
ครับผม
ถามตรงๆหมดเลยนะฮะผมถามมายังที่สำคัญคือได้มีโอกาสขึ้นชกกับบัวขาวด้วย
อ่า
แต่วูดดี้หรือบัวขาวใครจะชนะต้องติดตาม
อืม
นะครับคือวันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราให้แบงค์พักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับคุณจุ๋ยวรัทยานะครับกับประเด็นร้อนเปิดใจครั้งแรก
ครับผม
หลังจากตัดสินใจเซ็นสัญญาในสังกัด Workpoint ครับ
ใช่ครับผม
อนาคตในวงการของเธอนี่จะเป็นยังไงต่อไปนะครับพร้อมอัปเดตเรื่องหัวใจด้วยใช่ไหมฮะ
ครับรอฟังคำตอบหลังเคารพธงชาตินะครับ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ต้องขอบอกว่าตั้งแต่คุณจุ๋ยนะตัดสินใจยกเลิกสัญญากับกันตนาเนี่ยก็ยังไม่เคยพูดถึงทิศทางงานของตัวเองที่ไหนเลยใช่ไหมแจ็ค
ครับ อืม ใช่ครับบอสตอนแรกเนี่ยผมงงว่าคนเนี่ยเขาเล็งว่าพี่จุ๋ยเนี่ยน่าจะไปทางช่อง3
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปนะฮะแล้วจู่ๆเนี่ยก็โผล่มาเล่นละครกับ Exact ทุกคนเนี่ยก็เดาว่าเธอเนี่ยเซ็นสัญญากับค่าย Exact แน่หรือเปล่าสุดท้ายตอนนี้เธอจะบอกว่าเธอจะไม่เซ็นกับใครแล้ว ยกเว้น Workpoint
แน่นอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทุกคนต่างก็ตกใจนะเมื่อได้รู้
ครับ ฮะ
ค่ะ
ว่าจุ๋ยเซ็นสัญญากับ Workpoint เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือตกลงเรื่องของการย้ายค่ายเนี่ยช่วงใช้คำว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่มันวุ่นๆเหมือนกันนะใช่ไหมคือ
อืม ครับ ฮะ อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรเยอะกว่าที่เป็นข่าวไหม
จริงๆภายในเนี่ยเรารู้ว่ามันคืออะไรคืออะไร
ครับ
มันอาจจะไม่ได้วุ่นหรือไม่ได้แย่อย่างที่กระแสข่าวอาจจะออกไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็รู้ตัวเองดีที่สุดว่ามันคืออะไรอ่ะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
ครับ กังวลกับอนาคตของตัวเองในวงการเมื่อช่วงที่มันเป็นข่าวตอนนั้น
อืม
ไม่ได้กังวลอะไรค่ะเพราะว่าตอนที่ตัดสินใจขอผู้ใหญ่ออกมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าทิศทางเรายังไงเราอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วมันก็มีงานมากกว่าที่อยู่ในวงการที่เราอยากจะทำด้วยค่ะ
ครับ ครับ จุ๋ยนี่น่ารักเนอะ
น่ารักมากครับผม
นั่งดูตรงนี้แล้วรู้สึกว่าออร่านี่มัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
ออกมาเลยเนาะ
นี่ผมเปลี่ยนชื่อวงการตัวเองนะครับ
จริงเหรอครับ
จากแจ็คแฟนฉันเป็นแจ็คแฟนจุ๋ย แจ็คแฟนจุ๋ยเดี๋ยวผมเซ็นกับ Workpoint ด้วย ถ้าเขาให้คบกัน
มันใสหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม
ต้องมีสักวันหนึ่งอะได้แขกอะแจ็ค
คือต้องทำใจนิดนึงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ทำใจนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
สรุปว่าถ้าเป็น Workpoint ถ้าผมสังเกตมันน่าจะเป็นรายการถูกไหม
อืม
จริงๆแล้ว Workpoint เนี่ยก็ดูแลหนูทุกอย่างแหละค่ะแต่ว่าเหมือนคนจะรู้สึกว่า
ครับ
Workpoint ทำรายการแล้วจุ๋ยก็เป็นพิธีกรรายการ
ครับ
Workpoint หลายรายการอะไรเงี้ยก็เลยมุ่งไปอย่างนั้น
ก็มีชิงช้าสวรรค์
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้หนูน้อยกุ้ยจู้ก็ปรับรูปแบบใหม่ก็จะมีจุ๋ยเป็นพิธีกรหลักกับพี่ภาคกุ้งค่ะ
อ๋อ อืม
นะครับ
ซึ่งแจ็คไปออกมาแล้ว
ไปผมไปรับเชิญมาแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่เขา
ใช่ ก็สนุกมากครับพี่จุ๋ยก็คือ
เขารักเด็กมากค่ะ
ผมแบบ <laughs> รักแบบกัดฟันนะฮะ
เด็กแบบไหน
หงุดหงิดมากครับผมแต่ก็คุณมีความน่ารักคือเราก็เป็นตัวตนของเขานะครับ
ค่ะ
กับเด็ก
เซ็นสัญญากับ Workpoint กี่ปีถามได้ไหม
5 ปีค่ะ
5 ปีเราจะได้เห็นเธอ
5 ปี โอ้
อยู่กับ Workpoint อยู่กับหน้าพี่ตาเนี่ย5 ปี
ได้ฮะ
แต่ดีแล้วล่ะเพราะว่างานของ Workpoint จะคุณภาพมาก
อืม
ค่ะ
จริงๆนะฮะแต่ว่าเรื่องละครล่ะทำไงสามารถไปร่วมงานกับผู้จัดอื่นได้ไหม
ได้เลยทุกค่ายทุกช่องค่ะคือ
ครับ
Workpoint เนี่ยเป็นค่ายที่ไม่ได้สังกัดช่องไหนดังนั้นผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้จุ๋ยซึ่งจุ๋ยเนี่ยเคยเรียนผู้ใหญ่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ว่าถ้าเกิดเราตกลงใจมาอยู่ครอบครัวนี้ด้วยกันเนี่ยในเรื่องของละครเนี่ยจุ๋ยขอเป็นคน ดูบทดูอะไรแต่ว่าคือในการจะรับอะไรเงี้ยก็คือปรึกษาผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะแต่ว่าผู้ใหญ่ให้อิสระในการว่าเอ้ยเวลาเราว่างไหมบทนี้เราอยากไหมเพราะถามว่าเราก็โตแล้วกับตรงนี้ในระดับ
ครับ ครับ
เออ
หนึ่งค่ะ
อืม ถามความรู้สึกของจุ๋ยหน่อยดีกว่า
ครับ
ข่าวล่าสุดใน SMS เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
อืม
คุณตั๊กมยุรา นะครับไม่ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรรายการชิงร้อยชิง
ค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านแล้ว
ล้านแล้วอันนี้ทราบข่าวมาหรือยังหรือไม่ทราบ
ไม่ได้ทราบเลย
เนี่ยทุกคนเมื่อเช้านี้ตกใจมากคือมันเป็นข่าว
ใช่
SMS ยังไม่ได้ confirm อย่าง 100%
ครับผม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็เสียดายเพราะพี่ตั๊กนั้นยืนคู่กับพี่ตามาหลายปีพอสมควร
อืม
ค่ะ
ถึง20 ปี 20 กว่าปีเนาะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมเจอผมถามให้เพราะผมเล่นละครด้วยกันเดี๋ยววันนี้เจอเขา
พี่ตั๊กเหรอครับ
เจ้าแม่จำเป็น
ใช่ครับพี่ตาใช่เจ้าแม่จำเป็นครับ
ค่ะ
แต่ไม่รู้เขาจะ
ฝาก
<laughs> ว่าอะไรผมป่ะนะ
จะว่าได้ยังไงล่ะมันเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้
ก็บอกว่าพี่ข้อความมันขึ้นมาอย่างนี้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับเพราะอะไร
แต่เขาเป็นคนที่สง่ามากเนอะเป็นผู้หญิง
อ่า
สวยมากสวย
ที่เป๊ะมาก
สวยตลอดเวลาครับผมน่ารักครับ
มากค่ะสวยมากดูแลตัวเองดีมาก
นะ อาจจะมีโอกาสเล่นละครกับผู้จัดอื่นเมื่อกี้ที่ตอบไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ความสัมพันธ์กับนี่หน่อยดีกว่าหลายคนสงสัยกับพี่ตุ๊กตากันตนา
อืม
ยังดีอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ จริงๆตอนที่จุ๋ยเข้าไปลานะคะภาพที่จุ๋ยไปลากับพี่ตาเนี่ยคือจุ๋ยเอาพวงมาลัยไปกราบแล้วจุ๋ยก็บอกว่า
ครับ ครับ
รักพี่ตาและเคารพพี่ตาเสมอยินดีร่วมงานกับพี่ตาถ้าพี่ตาใช้อะไรหนูเพราะหนูถือว่าหนูเป็น
ครับ อืม
น้องเป็นลูกคนหนึ่งที่เคยอยู่กับพี่ตาซึ่งพี่ตาก็บอกว่าพี่จริงๆรักเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
อ่า
ภายในที่เราคุยกันเนี่ยเราก็ไม่ได้เอามาบอกสื่อ
ครับ
ถูกไหมคะจริงๆก็เราก็ยังรักกันดีอยู่แล้วก็ถ้าพี่ตามีงานอะไรให้หนูเนี่ยหนูก็ยินดี 100% แล้วหนูก็พูดอย่างนี้กับสื่อ
อืม
ดังนั้นหนูจะกลับคำได้ไงถ้า
อ่า
ครับ
สุดท้ายถ้าพี่ตาให้งานเราจริงๆค่ะ
อืมนะครับ
อืม แล้วทั้งพี่สองตาเขารู้ใช่ไหมว่าพี่มารายการนี้
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
พี่สองตาพี่เหรอ
อ๋อ พี่ตุ๊กตาพี่ตาปัญญา
อ่า
<laughs> พี่สองตาผมเรียกสั้นๆครับผม
เอออ๋อเดี๋ยวนี้คุณเรียกเขาอย่างนั้นเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
แต่เขาผมก็รักเขาครับผม
อ่า
แล้วถามอนาคตในวงการก่อนพี่เห็นว่าพิธีกรนี่เป็นอะไรที่ถนัดสุดใช่ไหมครับ
จริงๆถามว่าละครเนี่ยเป็นอะไรที่ถนัดสุดเพราะเราเริ่มละครมานี่ก็10 ปีแล้วนะคะแต่
ครับ
อืม
พิธีกรเนี่ยอาจจะเข้ามาประมาณสัก5 ปี
อืม
ก็เริ่มเหมือนฝึกตัวเองมาเรื่อยๆจริงๆโอกาสเนี้ยจุ๋ยได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ทางช่อง7ด้วยซ้ำก็คือคุณแดงให้จุ๋ยทำสดก่อนเลยประกวดMiss
ครับ ครับ
Thailand Universe ตอนนั้นแล้วก็เป็นแบบพิธีกรสดแล้วครั้นั้นก็ได้มาเรื่อยๆ
ครับ เออ
RS เห็นบ้างอะไรเห็นบ้างWorkpoint
ครับ
เห็นบ้างตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ช่อง7อะนะคะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสทำในหลากหลายรายการ
ครับ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยมันทำให้เราได้พัฒนาไหวพริบพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาทุกอย่างใช่
ใช่
อืม
ไหมถ้าแจ็คมาทำเนี่ยยิ่งเป็นรายการสดอย่างเงี้ยโอ้โหสมองมันต้องแบบปุ๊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 บ
อืม
บางทีที่ผมไม่ได้คิดเรื่องเงินนะเราทำด้วยใจเราอยู่เนี่ย
คำนวณเร็วๆ เหรอ
ผมไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ขอเงินเดือนเพิ่ม
ไม่อันนี้เป็น acting ผมรักบอสก็คือเนี่ย
จริงๆเนี่ยเราจะลดเงินเดือนเรื่อยๆในแต่ละเดือน
อ๋อเหรอคะ
นะครับเพื่อช่วยจะได้ดูว่าเขามีสปิริตหรือเปล่า
ใช่เคยเอาใจไปเติมน้ำมันแล้วเขาก็ถีบออกมา <laughs> เขาบอกว่าคุณครับต้องมีเงินครับผม พูดเล่นนะฮะ
จุ้ยสนใจอยากมาทำรายการสดไหม